ตอนนี้เรามีลุ้นแค่ FA ครับและยูโรปาลีกความคาดหวังของเรามีเพียงแค่พา 2 ถ้วยนี้กลับมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดให้ได้ ส่วนพรีเมียร์ลีกนั้น ตัดทิ้งไปได้เลย และตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ 2 part นะ ก็จะจบซีซั่นนี้แล้ว ใน 2 part นี้เราจะเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ส่วนในซีซั่นหน้าหวังว่าเทนฮากจะเสริมกองหน้านะ ส่วนก่อนจะไปลุย part นี้ครับผม ไอหนุ่มคลั่งรักกลับมาอีกแล้ว ปีใหม่ทั้งทีแม่งคลั่งรักกันอีกแล้ว ก็ถ้าใครกดไลค์คลิปนี้นะสำหรับใครที่อกหักรักคุดตุ๊ดเมิน ขอให้ได้เจอรักใหม่ที่มันดีกว่าเดิม11ตัวจริงเกมนี้มีไม่ฟิตที่สุดคือมาร์คลาวีเฮ้ยเอาจริงๆผมรู้สึกนะว่าช่วงหลังผมอาจจะดูไม่เป็นตัวเอง อย่างหนึ่งคือแม่งอึดอัดเว้ยอึดอัดปุ๊บใช่ป่ะกูต้องคุมอารมณ์อ่ะมึงเข้าใจว่ากดอารมณ์ลงไปไหมแล้วแม่งจะกลายเป็นว่าเก่งกูกลัวกูจะโมโหแล้วด่ากับทีมที่แบบแม่งสเปะสปะแต่นี่แหละเราต้องกลับมาบันเทิงกันแล้วทุกคนหลังจากที่ขยับมาเป็นกองหน้าและช่วยทีมได้มากพอสมควรและเกมนี้เอเดอร์ซอนได้ลงเป็น11ตัวจริงด้วย ปกติบอลถ้วยเอเดอร์ซอนจะไม่ได้ลงนะ หมายความว่า ต้องการแชมป์ เดนทิเลนโดไม่ได้ต้องเคลื่อนก่อนนี่ไงแล้วยกมาสวยเลย ตัดแล้วกดก่อนเลย ก็นึกว่าจะ 1-0 แล้ว กลางอากาศไหมโชว์กันสักหน่อย jumping 90 กว่าครับแต่ heading ไม่มีนี่คือปัญหาแล้วดูครับผมได้แค่ take แล้วนี่ไง แปลกๆว่ะเฮ้ยแล้วช่องเขาได้แทงกันอะระวัง เฮ้ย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 กูว่า 1-0 ลูกโอ้โหนานะ เฮ้ยผมไปตามให้ รู้อยู่แล้วว่าเล่นสั้น เรนัลโดรอนี่ไงโอ้โหได้อย่างสวย โดนลุมไม่เป็นไรแล้วโอ้โหชิบหายแล้ว แล้วนี่ไงมาช่วยทีเอาหน่อย ถ้าแตกเพราะกูนะ แล้วเคลื่อนเรโน่ แน่นมาก สวยแล้วพิงแล้วสวยสัดก่อนด้วยซ้ายนี่ไงโอ้โหล้ำหน้า โอกาสจบครั้งที่2ครับผมจังหวะจ่ายของปีกซ้ายแล้วโอ้โหถลำ ขึ้นเกมไม่ได้ว่ะ เกมรับเขาแน่นมากไม่ไงแทงล่างไม่ครับ ไม่จ่ายให้ใครแล้ว สวย แล้วเรโน่พิง พักบอลอยู่เนี่ย แทงโอ้โหล้ำเห็น โทษ กลายเป็นเกมที่ขึงเขาไง พอขึงเขาแม่งพื้นที่ผู้เล่นน้อยมากอุ้ยสวยแล้วมาแล้วเลโนโดนบีบโอ้โห เข้าซ้ายไม่ทัน นี่แล้วเลโน่ถ้าลูกแรกเราได้นี่เราน่าจะจบเลยนะแล้วอุ้ยระวังระวังระวังอย่าให้เขาง้างก่อนสวยครับผม จบอย่างนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร เขาทำยากอ่ะมันมาตั้งรับคือ part ที่แล้วเห็นที่เรายิงได้ปะกับหมักเซยหรือกับเชลซีอ่ะเขาดันสูงไว้มันมีพื้นที่เราลากตัวต่อตัวแล้วผมเคยพูดแล้วครับตัวต่อตัวใครจะเอาเรนัลโดอยู่ แต่ต้องออกข้างให้ได้ก่อนแล้วเรนโดได้เคลื่อนเรนโดได้เคลื่อนแล้วบอลยาวๆนี่ไง แล้วนี่ไง เบียดได้ครับไปแล้ว ให้ก่อน โอ้โห ไม่ใช่เอเดอร์ซอนเหรอ สวยแล้วโอ้โห อามาด มึงไปไกลตีกูเลยนะไอ้หมัดแล้วบอลหยอดครับบอลหยอดเลยนะโน่ไม่ได้ แล้ว บอลอยู่ไหนเอาบอลอยู่ไหนกูหาบอลไม่เจอ มุมนี้ยังมองไม่เห็นบอลเลยชีวิตให้แล้วเพื่อนแล้วพุ่งแล้วไงพุ่งแล้วไง ให้ก่อนให้แล้วพุ่งต่อพุ่งต่อช่องเดิมนี่ไงใช้ความเร็วใช้ความเร็ว โอ้โห ไปเข้าเหลี่ยมมัน เฮ้ยได้สวยตัวล่างตัวล่าง แล้วระยะนี้ด้วย ไม่เข้าหรอกโอนาน่าเอาอยู่ ยิงไกลแน่ง้างอย่างนี้หล่อครับผมแล้วสายโค้งๆโอนาน่า จบไม่ได้เลยเกมเนี้ยครึ่งหลังนี่ผมแทบไม่มีโอกาสเลยครับแล้วจบเกม <laughs> กินกันไม่ลงครับผมจบที่0-0เกมแรกของรอบรองกองจับมาที่เรนันโดเลยจังหวะจบ2ครั้งมั้งในครึ่งแรกโอ้โหจริงๆลูกแรกมันต้องได้จ่อๆอย่างนั้น จากนำเป็นอันดับ1ตอนนี้หลุดไปเป็นอันดับ2แล้วโอกาสกลับมาน่าจะยากแล้วคือที่อึ้งอย่างหนึ่งคือแมนซิตี้แข่งไป34เกมยังไม่แพ้ใคร สถานการณ์อย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ตลอดครับผมไม่ว่าจะยุคเซอร์ยุคมูรินโญ่หรือยุคไหนครับผมแต่สิ่งที่เราต้องทำให้ได้คือเกมที่อึดอัดแล้วกูต้องจบสกอร์ให้ได้เว้ยแหล่งข่าวภายในยูไนเต็ดเผยว่าเรนัลโดไม่ได้ลงซ้อมอย่างเต็มที่ในช่วงที่ผ่านมา ซ้อมขนาดนั้นยังไม่เรียกเต็มที่อีกเหรอไอ้เหี้ยนี่มึงจะเอากูเป็นนิวรัตฟอร์ดให้ได้เลยใช่ไหม training ไม่มีฝึกมงเหรอวะถ้ามีฝึกมงนี่เจ๋งไปเลยนะมีแต่ power shot จริงๆผมฝึกยิงเยอะมากนะเว้ยตอนที่เล่นริมเส้นแต่พอมากลายเป็นกองหน้าผมว่าการจบสกอร์เรามันก็ดูไม่แย่ครับกลายเป็นว่าต้องหาพื้นที่มันดีกว่านี้แล้วต้องหา timing ที่มันเข้ากับเพื่อนถ้าอย่างนั้นขอเป็น quick sim แล้วกันช่วงหลังก็ training เยอะครับผมแล้วมันก็วน loop ไปวน loop มาแล้วเดือนสุดท้ายด้วยอาจจะหยุดเรื่อง training ไปก่อน 2,000 นี้โฟกัสที่การแข่งขันดีกว่ายกระดับทีมของฉันในฤดูกาลนี้ด้วยทีมบีส เห็นเลยใต้ชื่อครับสปอนเซอร์เกมนี้เราจะเล่นกับสเปอร์นะแล้วมีเวลาพัก3วันก่อนที่จะออกไปเยือนฮาร์ท เห็นปะ ทำมิ่งดี ให้ก่อนให้แล้วขึ้นมา นี่ไงแล้วตัดแล้วโอ้โห ไม่ลงเลยเหรอ สู้ตรงกลางว่ะจะมีไฮไลท์ปะเนี่ย แล้วโอ้โหมาเลยครับพอถามจะมีไฮไลท์ไหมแล้วเขาแซงด้วย ชิดได้คอร์สอย่างนี้ระวังวักละวีสวย ไม่ล้ำไม่ล้ำโอ้โห แล้วโดนเหลืองฮะ จากอะไร สับแล้วโอ้ ในบ้านกูด้วยมึงเอากูอย่างนี้เลยเหรอ ได้ไหม ได้ไหม มาดิ ไอ้กูว่ากูออกตอนนี้เลยดีกว่า จับบอลยังไม่อยู่เลยตอนเนี้ยเอเดอร์ซอนสวย แล้ว เลเนาโอ้โหล้ำสอง โอ้ยมึงเติมไม่ดูกันทั้งคู่เลยเนี่ยทรงไม่เอาทรงนี้เลยยูไนเต็ดอะแต่พอเอานะมึงแม่งวิ่งไล่โคตรมันอะเหมือนตอน FA ครับรอบรองโอ้โห ไล่จนอิสวิกเล่นไม่ออก สวยเลยแล้วเรโดพุ่งแล้ว ล้ำไหมไปก่อนไปก่อน แม่งต้องเล่นกับลายอ่ะ แล้วมันยากมาก แน่นแน่นตับเลยอ่ะ1 นาทีครับสำหรับบาดเจ็บดึงช้าแล้ว เรโด โอ้ยเจอทีมดันสูงแล้วก็ยากอยู่ดีเว้ยดันสูงมันมีพื้นที่ให้เล่นหมายถึงว่ายกข้ามหลังลายนะแต่กลายเป็นว่าวิ่งหลังลายไม่ค่อยดีครับ ไป ไปก่อนสวย โอ้โหวิ่งลายยังไงดีวะเนี่ยสวยว่ะ แล้วผมต้องหุบคืนได้เอเดอร์ซอนอะ แล้วเอเดอร์ ลั่นซะน่าเกลียดเลยอุ้ยสวยมาดิพลิกแล้วใส่ซ้ายโอ้โห นึกว่าตาย โอ้ยพวกเคียนั่นก็ overacting ชิบหาย มันต้องมีสักครั้งดิว่าที่มึงจะหลงให้กูบ้างอะ มึงจะดีตลอดทั้งเกมนี่ก็ยอมอะถ้างั้นอะ ดูสวย แล้วขยับลงล่างแล้ว นี่ไงแล้วโอ้โหเดอร์ซอนรอบอล เฮ้ยมันได้เลยนะเมื่อกี้เพื่อนแต่ปึกเดียวมา สัญญาณเปลี่ยนตัวมาครับผมเรนัลโดโดนถอดออกไปพักแล้วเป็นเซ็กเซ่ลงสนามมา เกมนี้จบที่ 1-0 ว่าเป็นมาร์คลาวีขึ้นไปยิงนาทีที่ 66 ก่อนจะโดนเปลี่ยนออก ถ้าเราจะมาเพิ่มเรื่องการหม่งใช่ป่ะ ตอนนี้ jumping ผม 91 ถ้าจะมาเพิ่มก็ต้อง heading อะวะ heading ตอนนี้ 79 เลยเหรอ งั้นไปเป็น 83ครับผมเพิ่มได้อีกนะ เรามี3 skill point เพิ่มไปอีกเป็น 87 โอ้โหเหลือๆแล้ว finishing 99 ยิงยังควายอยู่เลย อันนี้เป็นที่คนเล่นแล้วไม่ได้เป็นที่ stat ผมเป็นคนแรกที่ตระหนักว่าทีมต้องการผมมากกว่านี้คราวหน้าผมจะทำให้ดีขึ้นผมสัญญาและเกมนี้ครับความฟิตเต็มถังแต่ตัวรุกใช้เป็นเมสันเมาส์ นักเตะที่ไม่ฟิตที่สุดก็มีแค่มาร์คลาวี มาชัยชนะเท่านั้นที่จะทำให้เราเข้ารอบต่อไปทุกคน แล้วสวยนี่ไง แล้วเรนโดมาแล้วนี่ไงได้รับบอลแล้วมาตอนกูกำลังฟิต ดึงก่อนดึงก่อนไม่ต้องเร่ง ง่ายๆครับ โอ้ยแล้วล้ำมากูซัดก่อนแล้วกันแล้วล้ำหน้าโอ้โห เคลื่อนต่อสวย นี่ไง ให้เมสันเมาส์ซัดด้วยขวา นั่นแหละ ไอ้สวยสวยสวยอย่า สวย ไปเชื่อมเพื่อนหน่อยไปเชื่อมเพื่อนหน่อย กูรอหม่งแล้ว รอหม่งแล้วครับ เอาโอ้โหลึกขนาดนี้ แล้ววางออกข้าง มาร์คลาวี มันจะใส่ทางมาร์คลาวีอย่างเดียวเลยแล้วอุ้ยสวยแล้วได้ง้างโอนาน่ายังอยู่ โอ้โหขอโคตรดีแล้วแทงทะลุครับแต่ถึงโอนาน่า บอลยาว เรนัลโดนี่ไงพักได้เอาบอลก่อน แทงไปสวย แล้วพุ่งต่อ พุ่งมาแล้วเอามาเอามา สวยเอ้ย มึงก็จะเก่งไปไหนละเนี่ย โอ้โหสับโยกปุ๊บ fake shot กลับมาแม่งเตะควบเลย หน้าตึงครับช่วงนี้เหมือนโดนจัดทางได้ ไม่ได้ง่ายๆนั่นแหละมา นั่นแหละข้างบนสวยเลยแล้วแทงมา นี่ไงเข้าขวา ไอ้ โอ้จังหวะโยกหายแล้วอ่ะแล้วดูกดขวาครับผมบอลมัน มันไม่ติดไซโป้ง ไปขึงเขากันแม่งไม่ได้เหรอ แทงมาแล้วครับเรนันโด ต้องตัดในวะ ง่ายๆจบดิจบดิโอ้โห ยากมากอ่ะที่จะได้ง้างแต่ละที เอ้ยโอ้กลับหลัง ไปนั่นแหละ แล้วมาแล้วข้างๆข้างๆมึงเลยไอ้หนู ไอ้หนู โอ้โหมัน เกิดมาเคยเห็นแต่วิ่งดึงตัวประกบแม่งดึงมาหากูด้วยแล้วอามัดเข้าซ้ายโอ้โหมันถนัดซ้ายไม่ใช่หรอ เข้าซ้ายแล้วยิงนี่โอ้โห 0-0 นี่ไงแล้วอามัดโดนถอดออกเลยครับผมเป็นไทยกันคอฟลงมาอะไรวะมึงไม่เล่นดีเหมือนในชีวิตจริงบ้างนะ นี่ไงกูได้แล้วกูไปละ ดูดิ นี่มึงอย่าเพิ่งให้กูดิขอขยับแป๊บนึง ไม่ล้ำด้วยเอา อย่าดึงแบบไม่ใช้ skill เอ้านี่ไง เราก็พลิกไปข้างหน้าไม่ได้ด้วยสวยเลยเอาเมาส์จบเมาส์จบด้วยซ้ายแล้ว มันบีบจนแบบมันพื้นที่น้อยอ่ะที่จะใช้ skill เฮ้ยรีบ มึงกลัวบอลหายหรือไงแฟรงกี้ แล้วโอ้โห เมื่อกี้ก็สายแย่งมาได้คืนก็กล่าวว่าจะไปเข้าข้างในผมอยากไปรอหม่งบ้างอ่ะอุตส่าห์ไป up heading มาตั้ง90กว่ามาร์คลาวีโดนถอดออกแล้วครับผมเป็นมาทาเดดิกลงมาเล่นแบ็คขวา บี้เข้าไปดิ มันต้องได้แล้ววะมันต้องได้แล้วโอ้ยถึงกับเคลียร์ครับผม แล้วไทยคอปเล่นได้ ให้หน่อยให้หน่อย เลือก สวยครับผมแล้ว Ronaldo ไปดี จบมันตรงนี้แหละ โอ้โหเอาไม่สู้ด้วยไปครับแล้วสไลด์โอ้โหมา โอ้ยอึดอัดมาทั้งเกมแล้วมาได้ประตูชัยแน่นอนครับเทนฮากไอโรดวิ่งออกมาเลย เนี่ยดูดิจังหวะแบบแทงง่ายๆอย่างเงี้ยมันจะไปยากอะไรวะแล้วเราเปิดหน้าเท้าแปรจ่อๆมันการเสีย แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหทำได้ ประตูชัยนาทีที่117ครับของคริสโตเฟอร์เรนันโดพายูไนเต็ดเข้ารอบชิงยูโรปาลีกคู่ต่อสู้มาเล่นเกมรับแน่นไอ้ตัวกับเซนเตอร์ผมก็ไม่ผ่านเลยอ่ะก่อนหน้านี้เราจะเจอตัวที่แบบวิ่งเข้าหาใช่ป่ะแล้วเราก็ใช้ skill หลบเขาพอเป็นเซนเตอร์หรือเป็นแบ็คที่ถอยหลังหนีเราอ่ะมันทำไม่ได้เว้ยคู่หนึ่งเป็นโมนาโกนะชนะเชลซี3-1อย่างน้อย2ถ้วยแล้วอ่ะที่ได้เข้าชิงทั้ง FA แล้วก็ยูโรป้ามึงได้มาอยู่โอลด์แทรฟฟอร์ดทั้ง2ถ้วยแน่นอนเป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับ ronaldo เขายิงประตูชัยช่วยให้ยูไนเต็ดชนะฮาร์ตไปได้ถ้าเราเข้าชิงกับโมนาโกผมจะมีฟุตบอล FA ครับกับนิวคาสเซิลด้วย part นี้จะจบที่บอร์นมัธโอ้โห part หน้า5นัด โอ้ยจะเยอะไปไหนเนี่ย4นัดยังตัดไม่ทันเลยแต่ผมคิดแล้วว่าเกมนี้ผมจะไม่ลงนะครับดูสิเกมนี้เป็นยังไงจบที่0-1ครับผมตอนนี้เราห่างจากแมนซิตี้8คะแนนเราแข่งน้อยกว่า1เกมถ้าชนะได้ก็จะเหลือ5คะแนนถ้าชนะเกมนี้กับฟอเรสต์มี36เกมอ่ะห่าง5ใช่ไหมห่าง5เหลืออีก2เกมนะ2เกมกับแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลเกมสุดท้ายที่ถูกเลื่อนไปเรามาเก็บแมนซิตี้ได้ในเกมในบ้านก็จะเหลือ2แล้วก็ลุ้นเกมสุดท้ายเอาเว้ยเอาเว้ยเกมนี้ต้องชนะสถานเดียวเว้ย แล้วเล่นเป็นเกมเยือนที่ซิตี้กาวด้วย ตัวก่อนสวยไม่หนู ไม่หลุด รู้แล้วว่ามึงมาบล็อกอ่ะ บอลยาวสวย เนโด first touch ได้ ผมช็อตก่อน นั่นแหละบอลยาวอย่างนี้เล่นได้อ้ายโอ้ได้อยู่ โอ้แล้วเอ้า ฟาวอะไร กูฟาวอะไรอีกอะจามุมขอภาพช้าเลย โอ้โหเล่นมาเก็บเธอถ้าชนแล้วมันฟาวอย่างเงี้ย แล้วแทงได้ครับเดลิกเกมรับอะดีนะ เกมลุกแม่งไม่รอดเลยแล้วสวย นี่ fake shot ง่ายๆ fake อีกทีเข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วกดขวากันเลย มาแล้ว ไอตัวเนี่ยโยกง่ายๆเลยครับหลังหักมันต้องไปกับ speed ไว้ถ้าเราไปชะลอแม่งตั้งหลักได้ตลอดตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นแมนซิตี้ถ้าเขาเสมอได้ป่าวะลืมคิดในทฤษฎีที่เขาเสมอด้วยดิ นี่ไง ใส่ไหม ออกต้นโอ้โห สัตว์ไปเลย ใครเขาสอนให้เขี่ยอย่างนั้นไว้สัตว์ โอ้โหเขี่ยมาซะตกใจเลยครึ่งแรกจบที่0-1ครับผมประตูขึ้นนำจาก ronaldo อีกแล้วเฮ้ยพรีเมียร์ลีกนี่มันอึดอัดจริงๆว่ะเกมรับแม่งดีทุกทีมเลยทางคอปไม่ทันครับ แล้วเรโน่ได้ใช้ speed ดูดิขนาดชิงขนาดเนี้ยมันยังพลิกมาเอาได้เฮ้ยต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วอย่าให้เขายึกมางั้นดิโอ้โหเขาย่องมาได้เรื่อยๆงั้นก็บ้าแล้ว จะโดนเอาอุ้ยสวยแล้วโอเคโอ้บาโก้ ล้ำหน้าครับโอ้โห มันถอยรับต่ำมากอะ ระวังให้เขาง้างสวยว่ะล้ำหน้าโอเค ได้เสียวอยู่ไปแล้วครับ ronaldo บอกไอสัตว์ไม่ได้บอลงี้กูไปอาบน้ำดีกว่า แล้วส่งเซ็กเซ่ลงสนามมาแทนอยู่60นาทีโอกาส1ครั้งได้มา1ประตูอ่ะและเกมจบที่0-1ประตูชัยจาก ronaldo ตอนนี้เรามี80คะแนนห่างจากเขา5คะแนนแข่งเท่ากันแล้วเกมที่87ของเขาจะเป็นเกมกับไบรตัน ตอนนี้ก็ต้องภาวนาให้ไบรตันเก็บแมนซิตี้ให้ได้อะเพื่อที่เราจะมีโอกาสลุ้นถึงแชมป์ผมเสียดายมากอ่ะไอเกมกับคริสตัลพาเลซเกมกับลีดยูไนเต็ดเกมกับสเปอร์ป่ะหลายเกมมากอ่ะที่สะดุดเสมอสะดุดแพ้อ่ะแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยครับก็มี2ถ้วยที่ยังอยู่ในมือเราครับคือ FA ครับกับยูโรปาลีกย้ำคำเดิมครับผมมันต้องมาอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แต่สำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าชอบนะขอคนละ1ไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูคริสโตเฟอร์ ronaldo